นาวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานี้ผมก็พาคุณออกไปเดทแล้วของขวัญผมก็ซื้อให้คุณแล้วตอนนี้เพียงพอริบสติแข่งเหือคุณจะเลิกกับผมนเหรอปล <c oughs> ่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าคุณอยานะอย่าคิดว่าผมไม่รู้คุณหยาเป็นมีผู้ชายคนอื่นใช่ไหม <c oughs> วันนั้นฉันก็บอกคุณแล้วไงตอนนั้นแบตโทรศัพท์ของฉันหมดผู้ชายคนนั้นเขาเป็นเจ้านายของฉันเอง ที่เขาทักมาหาฉันก็เพื่อจะมาคุยเรื่องงานกับฉันแค่อย่างเดียวคุณรู้ไหมคุณทำให้ผมผิดหวังในตัวคุณมากอืถ้า,างั้นฉันขอโทษคุณก็แล้วกันนะขอโทษนอกจากคำว่าขอโทษเนะี่ยคุณพูดอย่างอื่นไม่เป็นหรอฉันพูดอะไรไม่ได้ก็จริงแต่ที่ผ่านมาฉันสามารถให้ภายในตัวคุณได้ทุกครั้ง เออ <c oughs> ใช่สิฟีฟาวันเกิดมานาันนาววันที่เท่าไหร่นะฟีฟาคำถามนี้มันง่ายมากเลยนะเดี๋ยวบอกนะว่าแกไม่รู้อ่ะเฮ้ยเรื่องแค่นี้ทำไมฉันจะไม่รู้วะพวกแกว่า <c> ฉ <oughs> <ๆ>ันพูดถูกไหมวันเกิดมันนาววันที่ 3เดือนห้าฟีฟาที่จริงแล้ววันเกิดของฉันคือวันที่5เดือนสามต่างหากเอใอช่ใช่ใช่ใช,ใช่ฉันจำได้แล้ววันเกิดมะนาวอะ่ะวันที่ห้าเดือน3มถูกต้องละออมะนาวพอดีว่าผมจำวันที่กับเดือนสลับกันนะ ครั้งต่อไปผมไม่ลืมมันเกิดของคุณแน่นอนติฟ้าถ้างั้นน่ะแกก็ลงโทษตัวเองดื่มแก้วนี้ให้หมดเลยได้เลยเพื่อนอือเขาสิวาเพื่อนเออไแน่นอนสองตัวนี่นนะเขาเลยเขาเลยสองตัวเออเอองั้นสิวาเพื่อนเออ,เอ,อ มะนาวคุณกลับมาแล้วหรอครับออมาๆๆๆเดี๋ยวผมพายุงคุณนะค่อยๆเดินนะครับออนั่งตรงนี้ก่อนนะค่อยๆนั่งนะครับค่อยๆนะคุณบอกกับฉันไม่ใช่หรอ เมื่อคุณจะไปรับฉันที่โรงพยาบาลแล้วทำไมฉันโทรหาคุณไม่ติดเลยล่ะพอดีว่าผมน่าจะเล่นเกมเพลินไปหน่อยนะครับก็เลยปิดเสียงแจ้งเตือนไว้ต่อไปผมจะไม่ปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับถ้างั้นเอาแบบนี้เดี๋ยวผมลบเกมนี้ทิ้งเลยผมลบเกมทิ้งแล้วนะครับ ฟีฟาผ้าเช็ดตัวที่ฉันซื้อให้คุณล่ะอ๋อผมน่าจะลืมไว้ที่บริษัทนะครับใช่เหรอคุณน่าจะเอาไปให้ผู้หญิงคนอื่นแล้วมั้งฟีฟาขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่วันนี้ให้ฉันยืมผ้าเช็ดหน้าของคุณ นี่คุณคุณเอาโทรศัพท์ของผมไปดูทำไมผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นแค่พนักง,งานใหม่พอดีว่าเมื่อวานพนักง,งานที่บริษัทของผม,ผมเราไปกินไหติเหลาด้วยกันที่ร้านเขาไม่มีผ้าก,กันเปื้อนให้ผมก็เลยเอาผ้าเช็ดตัวผืนนี้นให้เขาไปยืมคุมก่อนไหติเหลาเขาก็มีผ้าก,กันเปื้อนให้ไม่ใช่เหรอแล้วทําไมคุณต้องเอาผ้าเช็ดตัวไปคุมให้เขาด้วยละ่ะ เอาเถอะนที่รักผมรู้ว่าผมผิดไปแล้วผมขอโทษแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะลบการติดต่อของเขาไปเดีด๋วยวนี้เลยโอเคไปนะมาผมาขอโทษคุณแล้วนี่คุณย,ยังต้องการอะไรจากผมอีก คุณบอกว่าคุณขอโทษถ้าเกิดฉันบอกว่าฉันไม่อภัยมันก็เหมือนกับเป็นความผิดของฉันขอโทษแต่ก็ยังทําผิดอยู่ซ้ำๆไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแล้วแบบนี้มันจะไปมีประโยชน์อะไรความรักที่ไม่เคยใส่ใจกันมันก็คงไม่มีประโยชน์หรอกเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอวะว่าครั้งหน้าเนี่ยจะมากินที่บ้านของฉันะ่ะ แค่นี้ก่อนนะฉันไม่คุยกับแกแล้ววันนี้เป็นวันพิเศษอะไรหรอครับมีแต่ของอร่อยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวันนี้วันที่ห้าเดือนสามไงใช่สิเดี๋ยววันจันทร์หน้านี้ผมจะพาคุณไปเที่ยวเกาะสมุยใช่ไหมฟีฟ้า วันนี้มันเป็นวันเกิดของฉันนะเออนาวผมขอโทษนะครับผมลืมได้ยังไงไม่รู้อะแต่ว่าผมสัญญานะวันเกิดของคุณปีหน้าเนี่ยผมจะไม่ลืมซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแน่นอนไม่เป็นไรหรอก กดผมได้ไหมอมอมนอาวมะนาว โลฟีฟาคะอ oh, ฉันใกล้จะถึงที่บ้านแล้วค่ะคุณรออยู่ที่หน้าบ้านใช่ไหมคะค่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 ะ อ้าวมะนาวคุณกลับมาแล้วหรอครับไฟฟ้าท้านนางที่คุณก็อยู่บ้านนี่ทำไมคุณไม่ยอมรับสายของฉันเลยคุณรู้ไหมเมื่อกี้มีคนแอบเดินตามฉันตลอดทางเลยฉันกลัวมากเหรอคุณรู้บ้างไหมทีรลาผมขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมมัวแต่เล่นเกมเลยไม่ได้ยินเสียงนะแล้วนี่คุณเป็นไรไหมครับ ฉันไม่เป็นไรหรอกโดนละโดนตรงนี้แน่นอนมะนาวผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะ ่ะเสร็จหรือยังคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอคุณเลยนะคะพอดีว่างานช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งนะครับ เขารู้เนี่ยผมก็แค่พูดขอโทษกับเขาคนอย่างเขาเนี่ยงอง่ายจะตาย <laughs> คุณก็เอาแต่พูดว่าขอโทษกับเรื่องที่ทำผิดซ้ำๆดิมๆมาโดยตลอดเ <c oughs> มื่อสองวันก่อน ฉันเพิ่งบอกคุณไปว่าเยื่อบุในช่องปากของฉันอักเสบฉันไม่สามารถทาลิปสติกได้คนที่ทําให้ฉันผิดหวังเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะทําให้ฉันผิดหวังแค่ครั้งเดียวมะนาวผมขอโทษนะครับคุณให้โอกาสผมอีกสักครั้งจะได้ไหมขอโอกาสนั้นหรอฉันให้โอกาสคุณมามากพอแล้ว เรื่องที่คุณทำผิดคุณก็ยังทำผิดอยู่ซ้ำๆคำขอโทษของคุณมันไม่มีค่าอีกแล้วต่อจากนี้ไปคุณไม่ต้องมาพูดอะไรกับฉันอีกมานาวคือผมเราเลิกกันเถอะมะนาวผมขอโทษคุณให้แก่ผมอีกสักครั้งหนึ่งนะมานาวมานาวอย่าทำแบบนี้มะนาวมานาวผมขอโทษผม,ผมผิดไปแล้วจริงมะนาวออกไปจากบ้านของฉันซะ ไอ้ผู้ชายแห่งสวยมะเอามะเอาโยพอดีว่าผมจำวันที่กับเดือนสลับกันนะครั้งต่อไปผมไม่ลืมมันเกิน นะครับผมลืมไม่ไังไงไม่รู้อ่ะแต่าผมสัญญานะวันเกิดของคุณปีหน้าเนี่ยจะไม่ลืมซื้อขอุปกรณเกิดให้คุณแน่นอนพอดีว่าผมน่าจะเล่นเกมเพลินไปนไหนนะครับก็เลยปิดเสียงแจ้งเตือนไว้ต่อไปผมจะไม่ปิดเสียงแจ้งเตือนนะครับความรักที่ไม่เคยใส่ใจกันมันก็คงไม่มีประโยชน์ แต่ก็ยังทำผิดอยู่ซ้ำๆไม่อยอมเปลีป่ยนแปลงแล้วแบบนี้มันจะมีประโยชน์อะไรละ่ะ